สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่Kanokwan712 Channel วันนี้เราจะพาเพื่อนๆมาชมดอกไม้เหมือนเดิมนะคะ โอเคค่ะ ถ้าเพื่อนๆพร้อมกันแล้วตามไปชมกันเลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณมากค่ะ ที่รับชมรับฟัง ใครมีคอมเมนต์ติชมอะไรก็สามารถเมนไว้ที่ด้านล่างได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บาย เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ